เพื่อนๆมารีวิวโรงแรมที่มีชื่อว่า Richmond Hotel นะคะ ใส่ซ้ำๆเราก็ฉีดนะคะ เพื่อ มีไดร์เป่าผมนะคะ อยู่ในลิ้นชักตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นผ้าเช็ดมือ โอ้ แปรงสีฟันดีนะคะ เนี่ยเขาจะมีไล่ระดับนะ ก็คือเป็นของมิกิโมโตะนั่นเอง พื้นน่ะคือเป็นไม้เลยอะให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่บ้าน โอเค สั่งปิดไฟในห้อง
ใช่เป็นรีโมท
ว้าว ต่อมามาดูห้องพักนะคะ ห้องพักค่อนข้างกว้าง อันนี้คืออีหยัง โอ้ นี่คือโคมไฟ ก็จะมีชินคังเซ็น เราเห็นชานชาลาชินคังเซ็นด้วย
สวัสดีค่ะ
ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็บลุงนะคะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับการรีวิวรวบรัดนะ ซึ่งวันนี้สาวแซ่บจะพาเพื่อนๆมารีวิวโรงแรมที่มีชื่อว่า Richmond Hotel นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าสถานีโมริโอกะในจังหวัดอิวาเตะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าโรงแรมนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้าง สะดวกไหม ห้องกว้างหรือเปล่า ไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะห้องที่เราพักนะคะก็เป็นห้องหมายเลข 1013 นะคะ ก็อยู่ชั้น 10 นั่นเอง พอเราปิดประตูมาเนาะ เราก็จะเจอกับแผงควบคุมเหล่านี้นะคะ เราสามารถเอาไปแปะที่หน้าห้องได้ถ้าเราพักมากกว่า 1 วันเนาะ ประตูก็เป็นคีย์การ์ดนะคะ อันนี้พอปิดประตูปุ๊บเปิดมา เราก็จะเจอกับที่แขวนเสื้อ เขาก็จะมีไม้แขวนเสื้อให้นะ นี่และอย่างที่สาวแซ่บเคยบอกนะคะ ว่าโรงแรมญี่ปุ่นอ่ะเขามักจะมีตัว refresher เนาะ เนี่ยเราใส่เสื้อโค้ทใช่ไหม ใส่ซ้ำๆเราก็ฉีดนะคะ เพื่อ ดับกลิ่นแล้วก็ กำจัดแบคทีเรียเขาว่าอย่างนั้นนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็เป็นบัตรเราก็เสียบเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเราดึงออกมันก็ไม่มีไฟเนาะ อันนี้ก็เป็น slipper น่ารักมากเลยอ่ะ เขาใส่ถุงมาให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราใช้ สำหรับเดินในห้องกัน มีไม้ช้อนรองเท้า มีที่ขัดรองเท้า แล้วก็มีแปรงนะคะ ซึ่งแปรงอันเนี้ยเอาไว้ปัดแบบพวกเสื้อผ้า อย่างเช่นแบบเสื้อผ้าเราแบบมีขนอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ อันนี้ก็มีที่รีดผ้านะคะ เหมาะสำหรับ business เนาะ อันนี้เขาไว้แบบ รีดกางเกง มีที่วางของนะคะ อันนี้เราก็เอาของเราวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ นี่นะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็มีกระจก จากนั้นก็ถัดมาก็เป็นในโซนของห้องอาบน้ำนะคะ ก็อันนี้เป็นอ่างล้างมือ มันมีความทันสมัย มีความใหม่นะ แล้วก็ตรงนี้มีที่แขวนผ้าให้ด้วย มีที่ใส่ผ้านะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมด มีไดร์เป่าผมนะคะ อยู่ในลิ้นชักตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นผ้าเช็ดมือ อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดตัว อันนี้น่าจะเป็นผ้าเช็ดผมก็ได้นะ เป็นผ้าเช็ดผมแหละ มาดู complimentary มีอะไรให้บ้าง อันนี้เขาก็มีแก้วนะคะ มีแก้วให้2ใบ อันนี้เป็นที่โกนหนวด ครีมโกนหนวด มีดโกนหนวด cotton bud มีหวีให้ มีที่ขัดตัว มีแปรงสีฟันให้นะคะ ไหนดูแปรงสีฟัน โอ้ แปรงสีฟันดีนะคะ เนี่ย เขาจะมีไล่ระดับนะ มีแบบสั้นแบบยาว จริงๆตรงเคาน์เตอร์ด้านล่างอ่ะ ตรงที่เราเช็คอินนะคะ เขาจะมีให้หยิบพวกสกินแคร์ต่างๆ ก็เป็นของโพลาเนาะ เผื่อใครไม่ได้เอามาก็หยิบตรงนั้นได้นะคะ มีปลั๊กตรงนี้ให้ แล้วเดี๋ยวเราดูห้องอาบน้ำหน่อย ว้าว ห้องอาบน้ำ จะบอกว่าอ่างแช่กว้างนะ แล้วก็ทันสมัย เนี่ยห้องน้ำมัน feel like home อ่ะ เหมือนเราอยู่บ้านเลยอ่ะทุกคน พวกนี้ก็ดีนะคะ อันนี้ก็คือไว้ปรับอุณหภูมิร้อนเย็นนะคะ มาดูเครื่องอาบน้ำนิดนึง อันนี้ก็เป็นของทางโรงแรมเลยนะ เขาก็ใช้ชื่อว่า Richmond เนาะ ก็อาจจะมีบริษัทที่ผลิตของเขา แต่เขาก็ตีแบรนด์ของเขาเอง โอ้ เห็นแล้ว ก็คือเป็นของมิกิโมโตะนั่นเองค่ะ มิกิโมโตะเนี่ยก็คือเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ไข่มุกชื่อดังนะคะ อยู่ที่จังหวัดมิเอะ เขาก็ผลิตพวกสกินแคร์ด้วย แล้วก็ขายพวกไข่มุกนะคะ สาวแซ่บเคยใช้ดีงามมาก เขาก็จะผสมผงมุกลงไปด้านใน มาดูอันนี้ต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ก็เขาแยกมาจากห้องอาบน้ำเนาะ พื้นน่ะคือเป็นไม้เลยอะ ให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่บ้าน นี่นะคะ ทุกอย่างก็เป็น automatic นะคะ อยู่ตรงนี้ สะอาดสะอ้านมากเลยอะ ได้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้าน โอ้ อันนี้ย้อนให้ดูนิดนึง อันนี้ก็เป็นที่ล้างมือนะคะ มิกิโมโตะเหมือนกัน ว้าว ต่อมามาดูห้องพักนะคะ ห้องพักค่อนข้างกว้างเลยเนาะ คนนี้พี่อบลุง <laughs> มายืนหลบอยู่ตรงนี้ ก็อันนี้เป็นเตียงทวินนะ ก็แบ่งมันก็จะได้พื้นที่ที่กว้าง ก็จะมีในโซนของโซฟาอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ อุ๊ย โรงแรมนี้ดีเราไม่ต้องขอหมอนเพิ่ม
ใช่รีวิวไปเลยแล้วกันเนอะ ก็ผ้าห่มมันฟูดีนะ
ใช่
ส่วนความลื่นก็ยังไม่ถึงกับคือยังเจ็บมืออะก็ยังอยู่ในระดับ 3.5
อ่าฮะ
หมอนหนาอยู่
อ่าฮะ
เหมือนมีกอดอันนึงแล้วก็หนุนอันนึง
อือหือ แต่ชอบที่แบบไม่ต้องโทรขออ่ะ
แต่ใหญ่อะใหญ่สะใจอืม
แล้วก็หัวมุมคืออะไรอ่ะ รีโมทอะไรอ่ะพี่โอ๊ค
มีที่ชาร์จ USB กับปลั๊กไฟ
อ่าฮะ ส่วนนี้คืออะไร รีโมทแอร์เหรอ
อันนี้น่าจะเป็นรีโมทไฟ
อ๋อ
เนี่ยไฟ front ปิดได้
อ๋อ โอเค สั่งปิดไฟในห้อง
ใช่เป็นรีโมทนะ
หัวเตียงนะคะ ก็ประดับสวยงาม เป็นรูปดอกไม้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน อันนี้ก็มีเครื่องฟอกอากาศนะคะ เดี๋ยวนี้ทุกโรงแรมที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศแบบนี้ มีการพยากรณ์อากาศให้เราทราบด้วยนะว่าวันนี้อากาศเนี่ยก็ 2 องศาถึง-5 ส่วนพรุ่งนี้ก็จะมีแดดนะ ก็อยู่ที่ 2 องศาถึง-3 อันนี้ก็เป็น Wi-Fi นะคะ ก็จะอยู่ในจอทีวี เดี๋ยวเรามาดูตรงโซนนี้ อันนี้คืออีหยัง โอ้ นี่คือโคมไฟ ใช้แบบว่านิ้วไปสัมผัสนิดเดียวเนี่ยมันก็แบบเปลี่ยนสี อันนี้สีเหลือง อันนี้สี แบบสีสว่างสีขาวนะคะ มีเครื่องชาร์จให้ด้วย มีรีโมททีวีอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นลิ้นชักเขาก็จะมีเซนชะนะคะ มีชา มีกาแฟดริป กาแฟดริปนี่ ก็เป็น Standard Coffee นะคะ เป็นอาราบิก้าของทาง Richmond เองเนาะ เราก็สามารถชงเองได้ในนี้นะคะ ดีงามสะดวก เขามีน้ำให้ไหมนะ ไม่มีน้ำให้หรอ ไม่เห็นเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะคะ เล็กจิ๋วๆอยู่ตรงนี้
แต่เขามี soft drink ที่ชั้น2ฟรี
อ๋อ ก็คือไม่มีน้ำในห้องแต่ว่ามี soft drink ให้
ใช่
ว้าว อันนี้ต้องพามาส่อง อันนี้เป็นแบบ
แต่นี่คือจุดเด่นของโรงแรมเอกิมาเอะก็คืออยู่หน้าสถานีรถไฟชินคันเซ็นก็จะเห็นชินคันเซ็น
โมริโอกะ
ที่เป็น
โอ้ใช่ใช่ นี่นะคะ เดี๋ยวสาวแซบจ่อให้ เห็นนะ ก็จะมีชิงคังเซ็น เราเห็นชานชาลาชิงคังเซ็นด้วยเขาจูบกันอยู่
ใช่เป็น ฮายาบุสะใช่ไหมหรือไม่ก็ยามาบิโกะ
ใช่ เมื่อเช้าเราก็นั่งมา
เขาจะมาแยกกันที่นี่ใช่ไหม
ขบวนนี้แหละ ใช่แล้ว แล้วก็ตรงหน้าสถานีเนี่ย ในฤดูหนาวนะ เขาก็จะมีแป้งเต็มไปหมดเลย <laughs> มันคือหิมะนะทุกคน
ใช่ถ้าจะบอกตรงนี้เหมือนเค้กเลยนะเห็นไหม
ใช่ วงกลมใช่ไหม
มันฟูนุ่มน่ากินเหมือนเค้ก
น่ากินเหมือนเค้ก แล้วส่วนตรงนั้นน่ะก็มี light up ด้วยนะ
เล็กๆเป็นรูปชินคันเซ็นนะเห็นไหม
อ๋อ ใช่ใช่
แล้วก็กำลังวิ่งอยู่
เนี่ยค่ะ ก็ชมวิวได้
ดูการเข้าแถวของ
คนญี่ปุ่นได้
คนทำงานมนุษย์ทำงาน
นี่นะคะ ที่เขายืนอยู่เนาะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ อันนี้คือเป็นคนนะคะ เขาต่อแถวเพื่อที่จะขึ้นรถบัส แล้วก็ชิงคังเซ็นไปแล้ว
ไปละ นี่นะครับสีแดงกับสีเขียวนะ ต่อเชื่อมกัน ก็ช่วงนี้ก็หิมะตกหนักนะครับที่อิวาเตะ เดี๋ยวดูราคากันนิดนึงไหม
โอเคได้ค่ะ
ราคาห้องนะ ตอนนี้เนี่ยวันนี้ลด 48% นะชื่อว่า Richmond Hotel
โมริโอกะเอกิมาเอะ
Morioka Ekimae ก็มีทั้งหมด นี่นะครับอันนี้ก็เป็น Double Room ของเรารู้สึกจะเป็น
Twin
Twin ใช่ไหมก็ต้องมาดู
twin หรือ double twin เนาะ
Twin อันนี้เป็น ของเราเนี่ยมี Breakfast Include ด้วยนะ
ใช่
ก็ ราคาจะอยู่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 Twin Room Non Smoking อันนี้ 9,261 เยนนะครับ
อือหือ
ก็ อันนี้เข้าใจว่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับมี Breakfast ไหม เหมือน 9,000 เนี่ยไม่มีนะ
อืมไม่มี breakfast
ถ้ามี Breakfast จะต้องเป็น 12,000
12,000 เยนก็ประมาณ3,000กว่าบาท
ใช่ก็ ลองดูนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนมาเที่ยว
คนละ 1,000 อืมคนละ1,500 บาท
โมริโอกะนะ
อืมก็ค่อนข้างสะดวกเพราะว่ามันอยู่ใกล้สถานีเนาะแล้วก็อันนี้สาวแซ่บเพิ่งเห็นเขาจะมีโต๊ะนะคะไว้แบบ
นั่งทำงานได้
เออเรานั่งทำงานได้อะไรเงี้ยจริงๆถ้ามา3 คนอ่ะมันก็นอนตรงนี้ได้อีกคน แต่ก็คงเขาก็
เขาไม่ให้นอนนะ
เขาคงไม่ให้นอนก็คงมีเตียงทรงเตียงเสริมนะคะ
เออ โอเค
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเรามีเวลาเราก็จะไปรีวิวอาหารเช้าให้ โอ้ลืมบอก ตามโรงแรมญี่ปุ่นอ่ะเขาจะมีชุดนอนให้เรานะ
อืม
โอเคค่ะ
表面温度正常。表面温度正常。
อันนี้นะคะก็เป็นพวก soft drink เนาะที่เขามีบริการนะคะ อยู่บริเวณชั้น2ก็เป็นพวกชา อ๋ออันนี้นะคะใส่ถุงมือ เดี๋ยวต้องอย่างนี้ เพื่อไปหยิบเครื่องดื่ม อันนี้เป็นพวกโคคาโคล่าอย่างนี้นะ ก็มีแก้ว มีน้ำเปล่าธรรมดา อันนี้เป็น soft drink นะคะ ก็รับประทานฟรี ต้องกดก่อน เขาก็จะมีให้เลือก อันนี้ fruit อันนี้โอซูซิมิ แล้วก็มี ranking top 5 ด้วยนะ นี่ได้รับความนิยมนะ แฟนตันเมลอนจ้า แล้วเขาก็จะขึ้นสีเอาแก้วไปวางให้เติม กดเลยเด้อ เอาไป เรียบร้อย นี่ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ